สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กPM 2.5 โดยศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือศกพของเรานั่นเองครับวันนี้ครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะเรามาเริ่มด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai กันก่อนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับต้องเรียนกันตามตรงเลยครับว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านในประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือก็ดีพื้นที่ภาคอีสานก็ดีพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ดีรวมไปถึงทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับคุณภาพอากาศนั้นดีไปถึงดีมากเลยนะครับตอนนี้ทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับทุก station ทุกสถานีเลยครับคุณภาพอากาศนี่แนวโน้มดีถึงดีมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับลมนะครับแล้วก็อัตราการระบายอากาศที่ค่อนข้างดีเลยนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่เป็นส่วนช่วยได้อย่างดีครับทำให้ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 นั้นไม่สะสมในชั้นบรรยากาศนะครับและเมื่อเราไปดูผลการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้ากันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็ดีนะครับพื้นที่ภาคอีสานและพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับอีกช่วง 5-7 วันข้างหน้าสถานการณ์เนี่ยนะครับแนวโน้มยังค่อนข้างดีอยู่นะครับรวมไปถึงทางตอนใต้ของประเทศไทยด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับช่วงนี้ที่อากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับเพราะว่ามีมวลอากาศเย็นที่คอยเข้ามาสมทบกันนะครับความที่เข้ามาสมทบเนี่ยความแรงนี่ก็ประมาณปานกลางไปถึงแบบค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราต้องคอยมาจับตาแล้วก็อัปเดตผลการประเมินการคาดการณ์กันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเพราะงั้นแล้วตรงนี้เนี่ยเราต้องมาดูกันอย่างใกล้ชิดอีกทีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเราเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะครับอย่างที่ผมได้เรียนพ่อแม่น้องประชาชนไปนะครับ ต้องช่วยกันจริงๆเลยนะครับในการลดฝุ่นละอองจากแหล่งกำเนิดนะครับ2วิธีนะครับที่เราเน้นย้ำกันมาอยู่เสมอนะครับวิธีแรกนะครับนั่นก็คืออย่าลืมจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีรถบรรทุกขนาดใหญ่หรือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับส่วนใครที่อยู่ในตัวเมืองนะครับเดินทางโดยขนส่งสาธารณะได้ก็จะดีเป็นอย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญนะครับต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆในการลดการเผานะครับโดยเฉพาะการเผาในที่โล่งนะครับและสุดท้ายนี้ครับฝากกันจริงๆนะครับอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารสำคัญดีๆนะครับจากแฟนเพจศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษรวมไปถึงโซเชียลแพลตฟอร์มของกรมควบคุมมลพิษไม่ว่าจะเป็น X TikTok นะครับหรือ YouTube นะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระสำคัญดีๆที่อัปเดตและทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอเพื่อนำไปใช้วางแผนประกอบการดำรงชีวิตโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ